ทักทายค่ะ มื้อเย็นต้มข้าวต้มทานเองที่บ้านค่ะ อันนี้เป็นเมนูข้าวต้มค่ะ ผัดหัวไชโป๊นะคะ ใส่ไข่ หอมมากเลยค่ะ ผัดแห้งๆแบบนี้แหละค่ะ ตามด้วยต้มข้าวต้มนะคะ วันนี้แปลงร่างเป็นแม่ครัวนะคะ ต้องวางมือในเรื่องของแม่บ้านไว้ก่อนนะคะ ต้มข้าวต้มแล้วก็นำข้าวที่หุงทานเมื่อเช้านะคะ ไม่หมดก็นำมาต้ม ตอนนี้เมนูที่3เป็นน้ำพริกปูค่ะ น้ำพริกไข่ปูนะคะตำเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แต่ติ้งจะตำไข่ปูลงไปด้วย แล้วก็โรยหน้าด้วยเนื้อปูนะคะ พริกขี้หนูสวนกระเทียมนะคะ ลงไปเรียบร้อยแล้ว ตำพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาดีนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว รับรองค่ะ ถ้าเราใส่น้ำมะนาวหอมๆ น้ำปลาแท้เนี่ย พริกขี้หนูสวน กระเทียมสด แค่นี้ความอร่อยก็หนีพ้นเราไม่ได้แล้วค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบ ชอบเปรี้ยวใส่มะนาวเพิ่ม ชอบหวาน ใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บเพิ่มเข้าไป นี่ไข่ปูค่ะ นั่งแกะจนมือฉีกเลยค่ะ ได้ไข่ปูแบบสดๆมาไว้นะคะ ติ้งแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งไข่ปูเนื้อปู ตอนนี้ก็บี้ๆใส่น้ำพริกเลยค่ะ เป็นไงคะ สีน่าทานไหมคะ เหลืองอ๋อยทองอร่อยแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็โรยหน้าด้วยผักชีนะคะ เดี๋ยวจะไปโรยเนื้อปูกับพริกขี้หนูสวนสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มื้อนี้ก็จัดว่าเป็นมื้อที่ลงตัวที่สุดนะคะ ก็คือได้ทานข้าวต้มมื้อเย็นอุ่นๆท้องที่บ้านนะคะ สุขไหนเล่าจะเท่าบ้านเรานะคะ ไว้พบกับเมนูต่อไปนะคะ ดูเนื้อปูสิคะ เนี่ยสดมากนะคะ เนื้อแน่นๆ ปูดำขุมจันทบุรีค่ะ ไว้มาทักทายกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ทานข้าวให้อร่อยกันนะคะ